ได้แล้วจ้ะหนอหนึ่งเบิ่ง กะสิหนอบ่ใหญ่ปานใดเนาะเอ้า
นี่พี่น้อง
ฟ้า
เออ
ให้โซ่พี่น้องเนี่ยน้องเฟิร์น
อ๋อ
เสีย
เออ มึงวะ ใหญ่โพดอะ
เบิ่งเท้าปานนั้นเลยอะ
โอ้มันซับ
เอางัดทางงัดทางงัดทางงัด
โอ้ยอีกจักมือมันสิซับเขานี่คันว่าเอามีดมาซับ
สิลดแล้ว
รวมแล้วพี่น้อง
ปาด ยิ้มล้นแล้ว สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องแก๊งค์หลอยสี Channel มื้อนี้อยู่กับน้องรักจ้า
แกงร้อยสี channel
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ผมปึ้งครับ
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
มื้อนี้เนาะจ้าเฮากะสิเห็นว่าเฮาอยู่ในกอไผ่มื้อนี้เฮาอยากกินเมนูหยังน้องเฟิร์น
งัดนางงัดโอ้บ่แม่น
งัดทางงัด เอ้ยน้องเฟิร์น
เมนูหยัง
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กโอ้
<laughs> อยู่
ยอยู่กอไผ่ มื้อนี้เฮาอยากกิน
ในครัวไฟ
ซุปหน่อไม้เนาะจ้ะน้องเฟิร์นบอกว่าอยากกินซุปหน่อไม้ก็เลยพาเขามาในกอไผ่มาอยู่ในบ้านมาดามฝนใช่ล่ะมาดามของเขา
สปอนเซอร์หลัก
สวัสดีค่ะ
เนี่ยสปอนเซอร์หลักแล้ว
<laughs> ก่อนอื่นก็ต้องเฮาก็ต้องซับหน่อไม้ก็เลยนี่เฮาอุปกรณ์ของเฮาก็คือเสียมเนาะจ้ะเฮาพาพี่น้อง
ไปงัด
นี่เด้หน่อไม้นี่
โอ้เนี่ยมันเห็นไหม
นี่ให้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ ไป
ว่าต้องตัดเด้อ
ปาดเบิ่งจ้ะพี่น้อง มันก็หน่อส่ำนี้แหละอันนี้เป็นไม้ไผ่บ้านแม่นบ่
ไอ้ปลาก็อยู่ในป่าตัวครับ อันนี้อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวน้องรักสิเป็นคนซับหน่อไม้ให้
โอ้ยได้ไป
ได้กินมาเนาะมันนี่
ได้กินถ้าเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องได้กินแน่นอน มื้อนี้ให้กฤษณะมาเป็นตากล้องให้นี่ ได้แล้วจ้ะหนอหนึ่งเบิ่ง กะสิหนอบ่ใหญ่ปานใดเนาะเอ้าน้องเฟิร์นมาสับหนอนี่เลยบัดนี้
โอ้ยนอนนี่หน่อยใส่
เอ้าเป็นกำลังใจให้บัดนี้
โอ้ยเสียมันคืออันนี้
หนอมันหน่อยเอาออกมา เดี๋ยวเฮาหาเบิ่งอีกก่อนว่ามันมีบ่
ได้บ่นี่แบบนี้ได้ พุ่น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 
ได้
ป๊าดโอ้ยพวกเวย เออ จากแล้วเหรอ
ตัวนี้ก็ เบิ่งคนให้กำลังใจของเฮา คนให้กำลังใจ ได้แล้วบ่
ไหน ทางไหนอีก
ใส่อีกหน่อหนึ่งบัดนี้ คุณรู้สึกยังไงกับการสับหน่อไม้คะ
โอ้มันหมุนอุ้ยปุ้ยหมดเลยค่ะทุกคนตอนนี้ มันอยู่ในป่าดงดิบ
อันนี้ก็คือนางเอกงัดทางงานของเรานะคะ
โอ้โห อ่ะ
สู่เขาสู่เขาคนให้กำลังใจอย่าหลายอยู่
นอนนี่สิออกมางามเสือบ่ ก็มันสิออกแล้วเนี่ย
จับดีๆตักเข้าไปแห้งกว่านั้น
ก็มันมีปูนเนี่ยเห็นไหม โอ้ย
ปืนสิซับแม่นบ่ต่อไปนี่
มาเบิ้งไอ้เฟิร์นวิธีเขาสับมาเบิ้งวิธีการสับ
นอนนี่แม่นบ่อู้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง
ใช่
คือสับโดนเหรอคือบ่ทันได้อยู่ล่ะปึง
บ่เพิ่งมาสับเมื่อกี้
โอ้ย
เอามา
เออ
พอแล้วนอนหน่อยบ่ต้องเอา
ได้แล้ว
บ่มักนอนเนี่ย
ได้หลายบ่
นี่
ป๊าด
เนี่ยเฮาก็เฮาสับเสร็จแล้วมี1 2 3กอต่อไปเฮาก็สิไปสับอีกกอหนึ่งปะมา
ไปอยู่หน้าอยู่สวนแล้วเนาะ
บ่ ไปลักของเขา
อยู่ไส ฮะ
ไปลักของเขา
ไปลักของเขา โอเคไปลักก็ไปลักเอ้า
อย่าปากดังเด้อไปอยู่หน้าของไผเห็นกอได้เอาเลย
แม่น ถ้าเขาจับได้นี่อ้ายบ่เกี่ยวเด้เฟิร์น
เกี่ยวกันบ่มีหลักฐานเลยนี่บ่มีหลักฐานเลย
โอเคเฮาไปกันเลยเนาะจ้ะ
ได้หลายบ่แม่ใหญ่
ไอ้เกียรติ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหม่องแล้วเนาะจ้ะ ของเขาผุ่นเจ้าของบ้าน นี่เห็นบ่นี่
มาแรงก็ถูกจับ
มันก็สิหกแน่เนาะครับโอ้
ใส่หน่อไม้
เขาบ่ได้ปลูกไว้เนาะ
เด้
โอ้ยกล่องแนมบ่เห็น
มันอยู่หกมันอยู่หก
โอ้
ขออภัยด้วยครับเด้อถ้ามันหกเนี่ยเนาะจักหน่อย
เขาบ่ได้ปลูกไว้
เอาเขาซ้อนเขานี่ ซอยกันเอา
เบิ่งแม่ใหญ่ยับออกแม่
กินน้ำบ่ กินน้ำบ่
เจ้าก็ บ่
บ่
ถ้าสับหน่อไม้
หน้าตาเนี่ย เกินกินได้ทั้งตัว
นี่พี่น้อง
ให้ออกมาให้พี่น้องมึงเนี่ย
เฮ้ย
ป๊าด
ของไง
สองเท่านี่คือหาได้ของบักใหญ่เลย
สุดยอดอ่ะ
โอ้ยแล้วก็เบาเกิน
อู้หน่อใหญ่
น้องใหม่รัก
มาพี่พี่น้องมาพี่ เห็นอีกแล้วน้องมาใหญ่มา
กินบ่
มันก็สิหกหก
คอยยางได้ใหญ่ คอยยางคอยยางครับคอยยาง
ปล่อยยางกันเนาะ
นั่นนั่นอีกอันหนึ่งอุ้ยนั่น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 
บอก
ป๊าดเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอู้
นี่
ป๊าดหน่อบักใหญ่
นอยไงเหรอ
นี่
มา
ป๊าด
เก็บเศษตะกร้า
หากินแบบง่ายๆเนาะจ้ะ
นี่นี่
โอ้โคตรโลกเลยพี่น้อง
นี่ต้องมาสับทางผีตัว
ตัดทางนั้นนะ
เออ
โอ้เบิ่งดิน้ำ
น้องใหม่แท่งทองวะ
หน่อใหม่ อันนี้คือหน่อใหม่แท่งทองเหรอ
บอกผิด ไม่เพียงโอ้ยเนาะ เขาเร็วละ
อย่าทะเลาะกับต้นไผ่ดิล่ะ
มึงได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยังงางเฮียงเลยเถอะ
มันก็สิหกๆจักหน่อยเนาะจ้ะ
เจ้าอย่าเฮ็ดตาหมากความได้ใหญ่
คนเราคืออะ
ตาหมากอีหลีเจ้า
โอ้เป็นกำลังใจให้
นี่
จิต
หามาจากไหนวะ
หน่อไม้
อิหยังปึง
หน่อไม้
โอ้ย
โอ้
ใหญ่แต่สั้น
เออนั่นละ
ทัง
โอ้
ทั้ง
ตากล้อง
เอาตะกล่อง
ใช้แรง
ใส่กล่องลมเนาะ
แต่กล้อง
เริ่มแล้ว
เอองัด
บ่ได้แนมด้า
งัดคืนงัดคืน
มาเพื่อนเอาเอง
น้องเฟิร์นเอาบ่ลงดอก
เพื่อนเอาลงดี
คุณยา
เดี๋ยวจะเอาให้
คุณจิตนาอย่าให้เอานอนนั่นไม่ลงแม่
ถือไว้ ถือไว้ยายเจ้าอย่าหอกยากหลายยาย
นอนใหญ่ เพราะว่าบ่อยากมัน
เจ้านี่เฒ่าเลอะเลือนเนี่ยเจ้า
ดึงขึ้น
อย่าด่าเส้นหา
ระวัง
ตัวใส่ดังจัง เออ
อย่าตกลงมาเด้ออันนี้คือแบบซ้อมไปก่อนตกนรกยังสิแบบถนัดแมันบ่ไอ้กิด
โอ้ย
ปีนถนัดเลย
ผมได้ขึ้นสวรรค์เท่านั้น
โอ้
นี่พี่น้อง
วู้ เด้อมันหนัก
เดี๋ยวยายยาย
ไม่ได้
ยาย
ใหญ่ถือใหญ่
แป๊บ มันหนักตัวละ
ตามให้มันลงมาเลยเอาออกเลยเพราะว่ามันสิขึ้นง่าย
เออมึงวะ ใหญ่โพดอะ
จังไงจังไง
ไปไงขึ้นไป
เอาอีกกินนะ
ปาดปึ้ง
แต่เบื้องของขวัญกับของเจ้า มันแตกต่างกันแค่ไอ้เกียร
อันนี้คือการแข่งกันเอาลงใหม่ปาดนั่นนี่พี่น้องน้อง ไอ้เรื่องนั่นน่ะ ปาดนอกบางไงด้วยจ้ะ
เดี๋ยวให้ไอ้ลองสับก่อน
ปึ้งค่ะ
ไม่เอาเรื่องว่ะ
ปึ้งเท้าปะนั่นแหละ
มันสับ
เอางัดทางงัดทางงัดทางงัด
โว้ยอีกจักมือมันสิซับเขานี่คันว่าเอาหนีมาซับแผลเขาได้มึง
รับหมอมันอ่อนๆนะเฟิร์น รับหมอ
กลัวแมันลิง
ขึ้นมาอีกขอนั่นเลย
กางเกงเขาวิ่นไหม
เกงเขาเบี้ยนโอ้โหยยยย
ของไปละ
ระวังระวัง โอ้ อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้
ยกแพ้ไปอีกกิด
ยกแพ้ยัง
วัดเอากับตัวนั้นกับตัวนี้วัดเอา
พี่น้อง
อันนี้ของหมกปื้
อันนี้มันเข้าเบอร์น้องใหม่เลยพี่น้อง
เป็นยัง
มันใหญ่
ไอของอีกิดว่าของอีกิดใหญ่แล้วของหมกปื้ใหญ่กว่า
กินอยู่3 ปีบ่เบิดพี่น้อง
ไปหา
แบกใหญ่แบกเอาไปเที่ยวกัน
โอ้ยเรือกระตา
ไปตอนนี้เขาก็ไปเฮ็ดซุปหน่อไม้เมนูของเฮามื้อนี้ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะไประหว่างทางเนาะจ้ะหลังจากที่เราออกมาจากสวนเขาเจ้าเฮากับย่างผ่านมานี่แหละนี่ย่างผ่านมาบนนั้นอีหยังน้องเฟิร์นเฮาก็แบบจอบเห็นมิมเฮือนมาดามฝนเนาะจ้ะ
ห้างบักใหญ่ยังได้พี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง เบิ่งห้างบักย่างไง
จุดไฟเลยเด้อ
อู้ดำคือมุมเลย เอา
นี่นะครับคืออุปกรณ์นะครับเฮ็ดคือโคบเพิ่งนะครับ เฮาสิอูดก่อนพี่น้อง
อูดเพื่อ
ก่อนนะครับ
อ๋อให้มันเมากวน
แมนมันจังสิบ่รายการ นี่
ดีๆเด้อ
ได้
เดี๋ยวจะเผามัน
เอาให้มันดับ ดับ
มันบ่ดับ
ดับแล้ว
เอา
บ่ดับบ่ดับ
บ่ดับคือเก่าพี่น้องโอ้
มันเมายังนี่
เมาแล้ว
เมาแล้วบ่
น้ำหวานมันเหมือนละตัวนี้มันจะโดนแล้ว
อุ้ยกี้ดูยีขอยาน
เดี๋ยวกูอูดไปมึงขึ้นไปตัดเลยเอา อูดไปพร้อม
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ปาดบักปึงนี่ได้ทุกอย่างเนาะปึงเนาะ
คนรู้ว่ามันติปัว
โอ้มันสิลดแล้ว
พี่น้อง
ปาด นิ่มล้นแล้ว
หวานโป๊ะ วนวนหวานโป๊ะ
โอ้ย
วนวนวนหวานโป๊ะ เตรียมฮับเนี่ยวะ
<laughs>
แตกไปแล้วน้ำหวานไหม กิน
ข้างใหญ่อยู่เลยต่อกันต่อกัน
ต่อกันไปคือเก่า
เอาต่อกัน ไปเฮาได้มีมแล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ต่อที่วันนี้เนาะ
โอเคครับ
ไป
นั่นแหละ
ตอนนี้เฮาก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะขั้นตอนแรกเฮาก็เผาหน่อไม้ก่อนเนาะจ้ะก่อนอื่นเฮาต้องเปิดแก๊สก่อน เหม็นมาก
อย่าเปิดแห้งคนอีกจุ่มเทิงเลย
ปิดแล้ว
เสดือดเนาะ
นี่เฮาก็สิเผาก่อนเนาะเฮาเอาเตาแก๊สมาเตาแก๊สหน่อยเนาะจ้ะเผาในเตาแก๊สเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปเคี่ยนเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาถ้าไปเบิ่ง
เนี่ย เอาไปอ่ะ
เอาไปเคี่ยนเอา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งขั้นตอนการเคี่ยนแล้วกันเลยเนาะจ้ะไปหลังจากที่เฮาเคี่ยนแล้วมันหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเฮาก็สิเอาไปอุเนาะจ้ะ
ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะมันสุกแล้ว เฮาก็สิปิดแก๊สเฮาก็สิปรุงกันเลยเนาะจ้ะใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา
สันเฮาก็ไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะจ้ะ
กินกันเลยเนาะจ้ะ
ไป สวัสดีจ้า สวัสดีรอบที่สองนะจ๊ะหลังจากที่เฮาเฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิมี ซุปหน่อไม้กับ ตำบักฮุงแล้วก็ปิ้งไก่ใหญ่ๆเลยจ้ะเบิ่ง
อืม
แล้วก็ข้าวปุ้นเนาะอย่ารอสะกินเลย
น่ารับประทานเลยนี่
เอาเข้าบ่
นะ อุ้ยเขาเฮีย
อุ้ย
เอา
อืม
ยัง
นี่ตุ๋ยคำใหญ่ๆเลย
อืม
อืม
มีวันกันหลายเนาะพี่น้อง
กินปิ้งไก่ก่อนเลยโอ้ย
นี่ แซ่บ
โอ้ข้างคือหมาเลยว่ะ ขาดบ่ได้เนาะนี่ เส้น เมนูใดก็มีแต่เส้นเนาะ
อิหยัง
บ่ได้เว้านำ อืม
ซุปหน่อไม้พี่น้อง
โอ้ย
บ้าแซ่บอะ
อืม
เอาเขาอีกบ่โค ฮะ เขา
เดี๋ยวแต่ใครอะ
เขาบ่ได้เลือดจะใครมัน
อิหยังไปว่าหยัง
เอาแล้ว
เขาเบิ่งแล้วเหลือแต่ไข่
ขออนุญาตติดมือ
คืออิหยังโค
แล้วก็หัวเอง
ย้อนบ่
เจ้าไงกัน
โอ้ยบักคน
นี่
ไง ผู้ใดกันนี่
ไอ้กิ๊ด
ยังมันได้เฮ็ดอยู่
บ้าแซ่บ
ลองเฮ็ดกินเบิ่งได้ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ อาหารพื้นบ้านของเรา
ชวนพี่น้องเพิ่นมากินนำ
กิ๊ด
แซ่บเหมือนกันนะครับที่ใดมัน กินข้าวเช้าข้าวแลงเนาะ <laughs> มือกล้องหัว
นี่ก็ตื่น กินไก่
ไก่
นี่
บ่มี
ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ต้องเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งกับเผ็ดอยู่เด้นี่
เฮ็ด
วันนี้วันอะไรอะ
มันเกิดเฮียตั้ม
มันเกิดเฮียตั้ม
อวยพรทีละคน
นี่เฮียตั้มมากินนำกันเด้อจ้า วันนี้วันเกิดเฮียตั้มอุ้ย
เฟิ่นเป็นร้านนะเฟิ่นอวยพรก่อน ขอให้น้าตั้มสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะวันเด้บ่เคยอวยพรจังซี่เด้เขินอยู่
ลำๆเรื่อยๆนะครับ หน้าที่การงาน
อยู่ดีมีแฮง ให้เงินเฟ้อหลายๆ มีเมียหลายๆคนโอ้ย มีเมียหลายๆคน จัก10คนไป สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง ขอให้รอวันรอคืน ขอให้เงินเฟ้อใส่เดือนละ5-6 หมื่น
บ้าเผ็ด คลิปนี้เพิ่นบ่เผ็ดติ
บ่
ไอ้คือเผ็ดว่ะ
เฟิ่นเขินอยู่เฟิ่นบ่เคยอวยพรให้นะตำแบบนี้เลย
มาเฮียตั้มมา มากินนำกัน
ตั้งแต่แบบ เป็นร้านมาแหม บ่เคยแบบอวยพรแบบเว้าจังซี่เด้อวยพรแต่แบบในเฟซ เป็นตัวหนังสือแหม
อืม
อันนี้นะตั้มก็สิรู้แหละว่าออกจากใจ รักนะสามรักนะ5,000
เดี๋ยวของเงินนี่ ธรรมดามั้ย
สลับ
แซ่บหลายมากินนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
ไม่ยำไก่หูกัน
ยัง
อยู่ไกลอยู่ไกลกะมากินนำกันเนาะ ถ้าผู้ใดมาบ่ได้ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่ง ซุปหน่อไม้ อีสานพื้นบ้านบ้านเฮานี่แหละจ้ะ
อืม
มันหอมข้าวคั่วแม่เนาะ แต่ซุปใส่พริกดิบก็ได้เด้
ขอน้ำ โอ้เผ็ดพี่น้อง
เนื้อนักษาคุณ ตากล้อง
อ๋อน้ำถึงบักเน่า
<laughs> สมไปด้วยเลยบ่
อืม
อืม แซ่บบ่ปึ้ง
เดี๋ยว
กินได้หลาย
กินยังไง
กินใหญ่ๆ กินยังได้กับมันใหญ่เลยจ้ะ
กระดูกผู้เดียวมาเชียงไว้นี่
อืม
โอ้ย
แปลกว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยเผ็ดอะ
เผ็ดมื้อนี้อายเผ็ดแฮง แต่ก็แซ่บ
เมนูหาบ่ได้ อืม
เผ็ด
กินเขาทางไหนเปิง
ทั้งปากตัวเนาะ
บ่มันหูใหญ่เท่ากันเนาะ
นี่กินทางดังบ่เนาะ เห็นมาดังไงก็ได้ว่าติ
โอ้อิ่มอิ่มอิ่ม
โอ้เพิ่นอุตส่าห์เอาให้แม่กินก็บ่เบิด
อิ่มไหมบ่
อิ่มเพื่อน ทั้งเผ็ดทั้งอิ่ม
อืม
แซ่บอีครับพี่น้องมื้อ
มื้อนี้คือเผ็ดแต่ว่า เผ็ดอยู่คนเดียวมื้อนี้
มันแซ่บหยังเพิ่นเฮ็ด
ยายนี่เราเฮ็ดแนวกินแซ่บ
อือ
เดี๋ยวเฟิร์นเห็นอยากกินแซ่บแซ่บ
อืมยายเฟิร์น
คลิปต่อไปบ่เขาแล้ว เครียด
โอ้ทำไมเขาเครียดเหรอ
อืมอย่าปาก
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวสินางเบิง แบบเผ็ดอ่ะ อิ่มน้ำ
อืมไอ้เฟิร์น
ให้กิ๊บพุ่น
น้ำบ่มีบ่บ่
ไอ้กิ๊บ
โอ้กินเลย
พุ่นพุ่นพุ่น
แกง
ไปไป
ไอ้กิ๊บ
ไก่บ่
อยากกินน้ำบ่
ครับ
อยู่สาข้างหลังโอ้ลืมไปเพิ่นเกลียดอยู่ หาบอกกันมื้อนี้เฮา
โอ้โถแม่
โอ้เด้
เออยายเขียนแล้วตาก็ต้องโอแม่ล่ะ
อิโตลิโตมิเต
แต่เราเครียดเลย
เพลงมื้อนี้ ส้นส้นส้น
กินไป
มือกล้องก็เต้นแดน
อิ่มอิ่ม
แขนสั่นโพด
อย่าหนีบขาไว้เดียว
ทำยังไงทำยังไง อ้าย
เสียใจน้ำเด้ออิ่มเร็ว
เผ็ดอีหลี
เนาะไอ้เฟิร์น
เดี๋ยวอ้วนไอ้พ่อละ
ไป
เอาหน้าไปเนี่ย
บัดนี้ก็อิ่มแล้วเนาะครับบัดนี้ โอ้โห ส่งไทยส่งไทย ทำยังไงปึ้ง อือหือ
นี่แม่ปึ้งบะเขือนี่
กินมาเป็น
ยำควบๆให้พี่น้องเบิ่ง
กินมาเป็น
ปิดคลิปว่า
อิ่ม
เบิ่ง
ไอ้กิด
โอ้ยบอกเพื่อนเถอะ
หัวบอกเก่ง
ใหญ่เปล่านะใหญ่
บอกเขียดอยู่ มันนี่เป็นตอนไปหาหมอกับเพื่อน
โอ้โถแม่โอ้โถแม่
เว้ย อย่าปากอย่าปาก จะซื้อมาให้เขียว
ซื้อมาให้ยายเขียว
โอ้ยเพิ่นเขียดอีหลีอันนี้ ถ้าเมืองคลิปต่อไปเพื่อนบ่บอกกับเพื่อนเลย
อ่า
แต่คลิปนี้ก็บอกน้ำกัน
เครียดอยู่ ตอนแรกบ่ทันได้เครียด
เอา อิ่มไป
อิ่มแบบครับ
ที่เหลือนี่ก็สิจงไว้ให้ตากล้องป้าตากล้องได้กินอย่างไรเลย ยังเหลืออีกอยู่เนาะจ้ะ
แซ่บครับมื้อนี้แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ อยู่ในหม้อมาดามก็นั่งกินอยู่พุ่นแล้วพุ่นของมาดาม เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปแล้วเนาะ
ครับผม
ถ้าว่าจะได้บ่สุภาพ ก็ขอกราบ ขออภัยพี่น้อง FC ไว้ณที่นี้ด้วยเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้
อีหยัง Subscribe มึงเฮ็ดจังซี่
ก็ซับให้ซับลงไง
ซับโปะ
ซออย่าไปบอกกับเพิ่นโฟก
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาแก๊ง104นำเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้งอกันก่อนติเรา
โอ้ฟอบอทอน
อย่าปากอย่าปาก
หิวน้ำ
เอาเดี๋ยวค่อย
ขอกล่าวคำว่า
ไปงอล้างไม้กันเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งนะครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย